ใครจะเป็นดาวดวงใหม่ศึกแฟร์เท็กซ์ไฟท์ x ไทวัสดุซีซั่น2วันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ใกล้เต็มทีแล้วกลับการเปิดศึกแฟร์เท็กซ์ไฟท์ x ไทวัสดุแชมเปี้ยนส์ทัวร์นาเมนต์โปรเจกต์พิเศษของรายการแฟร์เท็กซ์ไฟท์มวยมันพันนิสตรีมของทางช่อง 7 HD ผลิตโดยเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์และแฟร์เท็กซ์ไฟท์โปรโมชั่นโดยมีไทวัสดุผู้นำแห่งวงการค้าปลีกวัสดุก่อสร้างเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการซึ่งแมตช์แรกจะเริ่มประเดิมสนามในวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้เวลา 10-12 นาฬิกาณสนามมวยลุมพินีและถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD โดยจะซัดกันทั้งหมด 6 คู่ได้แก่มวยไทยรุ่นเวลเทอร์เวทชายน้ำหนัก 63.5 กิโลกรัมจำนวน 4 คู่และมวยหญิงรุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนัก 57 กิโลกรัมจำนวน 2 คู่ใครชนะเข้ารอบไปลุ้นแชมป์กันต่อไปโดยในปีนี้จะแบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 รุ่นรุ่นละ 8 คนดังนี้รุ่นเวลเทอร์เวทชายน้ำหนัก 63.5 กิโลกรัมนำทีมโดย 1. ยอดก้าวไกลแฟร์เทค 2. นครหลวงสวนอาหารปีกไม้ 3. ฟ้าลิขิตลูกบุญมี 4. เสือเกมชะโชคเจริญการช่าง 5. ซุปเปอร์เกมเตชิตมวยไทยยิม 6. ฝนหลวงศรีโอปอน 7. ชัยวัฒน์เหน่งทรัพย์ใหญ่ 8. อาทิตย์สบู่สมุนไพรการพลู รุ่นแบนทัมเวทชายน้ำหนัก 53.5 กก 1. ฟ้าจรัสสอเดชพันธ์ 2. เสกสิทธิ์พันระวังป้องกัน 3. เลิศฤทธิ์ปัญญาฉัตรโยธิน 4. เพชรดาด้าเกียรติวิทยา 5. ขุนไกลสบู่สมุนไพรการพลู 6. ชัยพยัคฆ์สอสหมิตร 7. เมรอนซอเดกี 8. ทหเอสเกรีมวยหญิงรุ่นเฟเดเวทน้ำหนัก 57 กิโลกรัม 1. น้องปลายไพแปซิฟิก 2. สรินดา เพชรหนองกี่ 3. เอลิซา แฟเทค 4. สาวรัตนสิทธิ์ครูเจียบ 5. สวลักษ์ป่า ไทยสง 6. แซอาโกฮีเออ 7. กิว 8. GC โจเซฟีเนอร์แวร์ทั้งนี้ทั้ง 3 รุ่นจะชกกันในกติกามวยไทยและในรอบชิงจะจัดเต็มกับนวม MMA สำหรับผู้ชนะเลิศจะได้ครองเข็มขัดแชมป์จากรายการและผู้สนับสนุนไทยวัสดุพร้อมรางวัลเงินสดรวมมูลค่าหลักแสนบาทพร้อมโอกาสขึ้นชกในระดับนานาชาติอีกด้วยห้ามพลาดรักใครเชียร์ใครตามส่องประวัติกันได้แล้ววันนี้ติดตามชม Fairtex Fight X ไทวัสดุแชมเปี้ยนส์ทัวร์นาเมนต์แมตช์แรกเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ทางรายการ Fairtex Fight มวยมันพันนิสตรีมช่อง 7 HD เริ่ม 10-12 นาฬิกาหรือชมแบบติดขอบสนามณสนามมวยลุมพินีรามอินทราบัตรมีจำหน่ายทาง www.thaiticketmajor.com